你好 I am เก๋วรารักษ์ from Thailand ในขณะที่ฉันพูดอยู่เนี่ย ฉันไม่ได้มาคนเดียว ฉันมาพร้อมกับผู้หญิงอีกสี่คน คนแรก เธอประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ร่างกายด้านขวากระแทกพื้น แขนขาของเธอหัก โครงสร้างร่างกายด้านขวาบิดสะบัดทั้งหมด เธออยู่กับความเจ็บปวดนี้มาเป็นเวลาหลายปีโดยที่ไม่มีใครรู้ ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำอย่างไร ผู้หญิงคนที่สอง หมอบอกว่า เธอเป็นโรคมะเร็งที่คอของเธอ ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำอย่างไร ผู้หญิงคนที่สาม เธอไม่สามารถกลั้นแม้แต่ปัสสาวะของเธอได้ ปัสสาวะของเธอไหลตลอดเวลา หมอบอกว่า ให้เธอตัดมดลูกของเธอทิ้งซะ เพราะว่ากระเพาะปัสสาวะนี้ เพราะว่ามดลูกของเธอนี้ไปกดกระเพาะปัสสาวะของเธอ ด้วยความผิดปกติของขนาด และหมอก็บอกว่าตัดทิ้งซะเถอะชีวิตนี้เธอไม่มีทางมีลูกได้อีก ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำอย่างไร ผู้หญิงคนที่สี่ เธอสูญเสียเสียงของเธอ หมอบอกว่า เธอเป็นเส้นเสียงของเธอเป็นอัมพาตอย่างถาวร เธอต้องผ่าตัดเพื่อให้กลับมาพูดใหม่ได้อีกครั้ง และฝึกพูดใหม่อีกครั้ง ในห้องเรียนของเด็กออทิสติก ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำอย่างไร ในวันนี้ ผู้หญิงทั้งสี่คนนี้ ก็มากับฉันตรงนี้แล้ว พวกคุณอยากจะเจอเธอหรือยังคะ
อยากเจอแล้วค่ะ
เจอแล้วใช่ไหมคะยินดีต้อนรับทุกท่านได้เจอกับผู้หญิงทั้งสี่คนนี้ ตามรูปบนเวทีนี้ ทั้งสี่คนนั้นอยู่ในร่างเดียว นั่นคือฉัน เกวรารักษ์ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านค่ะ ปัจจุบัน ฉันมีลูกได้ ฉันไม่ได้ตัดมดลูกทิ้ง และฉันก็มีลูก ปัจจุบัน ฉันมีเสียง และฉันก็ใช้เสียงของของฉัน เดินทางไปรอบโลกเพื่อหัวเราะ ปัจจุบันฉันเป็นหนึ่งในทูตโยคะหัวเราะ Laughter Ambassador ของโลกนี้ และนี่คือสัญลักษณ์ของฉัน โดยก็หยิบขนนกที่ถืออยู่ในมือมาใส่ปัง ฉันคือพิราบขาว ที่บินไปทั่วโลก เพื่อสร้างความสุขและเสียงหัวเราะนำไปมอบให้กับทุกคน ยิ่งฉันหัวเราะ เสียงของฉันที่เคยหายไปก็กลับมาเรื่อยๆ และมีพลังมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนยังมีเสียงอยู่ไหมคะ ทุกคนยังมีเสียงอยู่ไหมคะ
มีเสียงอยู่ค่ะ
มีค่ะ
มีค่ะ
และจะลังเลอะไรคะ ที่จะไม่หัวเราะในยามที่มีเสียง ทุกคนพร้อมที่จะหัวเราะไปกับฉันหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
พร้อม
ทุกคนยืนขึ้น ฉันจะขอมอบมนต์นี้เป็นมนต์แห่งเสียงหัวเราะ โฮโฮฮ่าฮ่าฮ่าโฮโฮ
O H H H.
โฮโฮ
โฮค่ะ
ฮ่า
ค่ะ
โฮโฮ
โฮค่ะ
โฮโฮโฮฮ่าฮ่าโฮโฮฮ่าฮ่า
โฮโฮค่ะ
โฮโฮฮ่าฮ่าฮ่าโฮโฮฮ่าฮ่า
โฮ
หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หลับตา Close your eyes. How do you feel? รู้สึกอย่างไรบ้างคะ รู้สึกอย่างไรบ้างคะ Happy มีความสุขไหม
มีความสุข
ผ่อนคลาย
What What are you looking for in your life? แล้วทุกคนตามหาอะไรอยู่คะ ถ้าทุกคนตามหาความสุข you get it now. ทุกคนได้แล้วตอนนี้ แค่ตัดสินใจที่จะหัวเราะ To find the miracle within yourself เพื่อค้นพบความมหัศจรรย์ในตัวของทุกคน Open your eyes ลืมตาขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนได้พบกับชีวิตมหัศจรรย์จากเสียงหัวเราะค่ะ
เดี๋ยว